วัสดีครับเพื่อนๆ ลุงเกษตร คลิปนี้จะพาเพื่อนๆ มาเบิ่งพริกนะครับ พริกหยวก พริกหยวกสีเขียวนะครับ เพิ่นเป็นตาสะออนบ่ครับ เป็นหวดอยู่ <laughs> ต้นน้อยๆ หนึ่งครับ นี่ครับ ต้นนี้กำลังออกดอก ต้นนี้ลูกบ่หลายคือหมู่ แต่ว่าเพิ่นกำลังจะเป็นช่อดอกแบบหลายนะครับ นะครับ แถวต้นนั้นปลูกใหม่ แถวนั้นปลูกใหม่ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆ เบิ่งมุมสูงนะครับ รุ่นสีเขียวนี่ผมปลูกก่อน รุ่นนั้นปลูกทีหลังครับ เอาต้นแก่เพิ่นมาปลูก มันก็เลยเป็นเหลืองๆ เป็นแกนๆ ครับ เพราะว่าอายุเพิ่นมันหลาย เดี๋ยวจะมาบำรุงรักษาเอานะครับ ให้ต้นงามแบบพวกนี้ ต้นงามแบบรุ่นพี่เพิ่นนะครับ หน่วยเป็นกองๆ อยู่พี่น้องเอ้ย พุ้น เอ้ย จะเบิ่งมุมนะครับ เบิ่งทีละช็อตละช็อตไปครับ นี่ครับ ไอ้มาอีกนี่ต้นหนึ่ง คือนี่ครับเพื่อน เป็นตาสะออนบ่ครับ ครับผม นี่นะครับ บ่ใส่หว่านใส่ยานะครับ ใส่แต่จุลินทรีย์น้ำหมักเฮานะครับ เพลี้ยก็บ่มีนะครับ มีก็บ่หลายนะครับ เฮาก็ไล่เอา ขยันพ่นไล่แมลงเอานะครับ ก็น้ำหมักปูนแดง น้ำหมักปูนเคี่ยวหมากเฮานี่แหละครับเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำหมักอีกตัวหนึ่งที่ผมเฮ็ดคลิปไว้ น้ำหมักน้ำส้มควันไม้ผสมเปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่เฮาเอามาบดบดบดให้ละเอียด เฮาก็คั่ว คั่วเปลือกไข่แล้วเฮาก็มาหมักกับน้ำส้มควันไม้ ผมทำคลิปไว้อยู่เพื่อนๆ นี่ครับ เพิ่นจะมีลูกอันนี้แน่นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้พ่นสารพิษสารเคมีนะครับ เพื่อนๆ ลูกเพิ่นจะออกเป็นแบบให้เฮาเก็บไปรับประทานได้เลยนะครับ เก็บออกครับ ครับ ดกเป็นตาสะออนครับ พี่น้องเอ้ย พุ้น แต่ละต้นละต้น อยากแพงไว้ถ้าเบิ่ง บ่อยากเก็บกิน <laughs> มันงาม บ่แม่นหยังดอกครับ พุ้น เป็นตาสะออน ปลูกไว้ถ้าแยงถ้าชมครับ เก็บกินเล่นไปนะครับ ครับ แต่เบิ่งคักแฮง ต้นนั้นหน่วยเพิ่นจะสุกแล้วมั้งครับ เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้เอาเมล็ดอยู่ ครับ ดกครับ ดกคักดกแน่ ครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงเกษตรด้วยนะครับ ขอบคุณครับ